สวัสดีครับอยู่กับตูน InnoSenTz ที่ร้านชานนท์การช่าง วันนี้จะพามาชม Crystal คันลายเคยสอนทายผี yes ทั้งสองคัน รถเก็บงานบิ้วใหม่นะฮะ ภายนอกก็เดิมๆแปลงปั๊มเบรกมาเนี่ย โช้คก็จะเป็นโช้คแต่งยุค 90 กับปั๊ม2 pot ย้อนยุคนะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังเลย ชอบอย่างนี้นี่ กดเบาๆนะ โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ เวฟตัวใหม่ยังทำไม่ได้ ข้อเดิมๆ นี่ ของแท้ต้อง เปลี่ยนจุกได้เอาปลายออกมาเจาะไล่เสียง คันนี้เสียงเครื่องออกนิดหน่อย ไม่เป็นไร ถือว่าโคตรทนสำหรับซูซูกิ ทะเบียนเต็มนะครับไม่ใช่รถอินวอยนะ ครับระบบ Suzuki Jet Cool ตัวนี้จะมีใบพัดอยู่ข้างใน ใบพัดก็จะหมุนแรงตามรอบเครื่อง เป่าลมเข้าเสื้อสูบโดยตรง ถือว่าเป็นรถที่ตายยากมากรุ่นนี้ เปิดเบาะดิ ชึบเฮ้ย แหม มือเดียวไม่ถนัด ข้างในใสๆ นี่ไม่ได้เบิกใหม่นะล้างเอา นี่สติกเกอร์ยังอยู่เลย ฝาถังน้ำมัน ได้กลิ่นอายเมื่อ20 ปีที่แล้วโอ้ย เมื่อก่อนแม่ง พี่ชายผมขายไป500นะคิดตั้ง <laughs> โอ้ย ดูเจ้าคันนี้ สีดำฮะแต่งเหมือนกัน กระบอกโช้คแต่งล้อแม็กดิส ปั๊มคู่ ปั๊มบน เจาะ ใส่ประกับแต่ง และแน่นอน กดเบาๆ <laughs> กดเบาๆ โดยรวมว่าสภาพใกล้เคียงกันนะครับสองคัน คันหนึ่งสีเดิมคันหนึ่งสีโดเรมอน เกียร์หนึ่งบิดแทกลอย <laughs> เปิดราคาอยู่ที่คันละ 24,000 บาทนะครับคนภูเก็ตสามารถผ่อนได้ดาวได้ ก็เข้ามาคุยกันที่เพจชานนท์การช่าง รุ่นอื่นเราก็มีนะฮะ มีเยอะครับ อยู่หน้าร้านแต่ไว้คลิปหน้าค่อยทำ รถแปลงเราก็ทำ เอา วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ